เขาเรียกว่าอะไรไอ้ไอ้เพชรน้ำค้าง
เพชรน้ำค้างพลอยไพลินครับ
เพชรน้ำค้าง
เพชรน้ำค้างพลอยไพลินพระอาจารย์
เพชรน้ำค้างพลอยไพลินอ่ะเขาเรียกว่าอย่างนั้นอ่ะ
ครับ คือมันจะหลุดออกมาจาก
มันมันมันออกมันเป็นมันมันมียับไหมมันตรงเนี้ยแสงมัน
ข้างบนมันจะมี มีข้างบนมันจะไหลลง
เออสวยกันเนาะ
เกล็ดเพชรมันจะไหลออกมาจากบนภูเขาข้างบนมันจะมีช่องไหลลงมา
จะเอาไปไม่ได้ ถ้าเราลูบแล้วเราก็
ไอ้ข้อไปมี
แล้วก็มันจะเข้าไปในตัวเรา
เดี๋ยวขอขอถ่ายไกล
เพชรน้ำค้าง สวยระยิบระยับเนี่ยระยิบระยับมาก
ครับขอโชคขอลาภ
นี่นี่นี่
เปิด
มีถ้ำแก้ว ข้างๆกันนี้
เป็นสายแร่เลยครับเนี่ยอาจารย์
น่าจะเป็นสายแร่ทองคำเนี่ย
สายแร่ครับ
ดูในสายแร่ทองคำ
ตรงนี้ก็เป็นถ้ำใหญ่เป็นอุโมงค์เข้าไปข้างในอีกแต่มันลงยากมันมืด
เพชรเพชรพลอยเพชรแท้ๆเลยนะครับ
นี่นี่
ต้องหน้าเมษา
มันจะมีช่องจากข้างบนมันจะมีแร่มีเพชรอยู่ข้างบน
เนี่ยเนี่ยน่าจะเป็นสายแร่ทองคำเป็นก้อนๆแต่มนุษย์ไม่มีบุญได้
โดนน้ำโดนอะไร โดนน้ำโดนอะไรมันจะไหล
เพราะมนุษย์โลภนี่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 สายแร่ทอง ต้องใช้แฟลชส่อง เราได้ดูได้แค่นี้ ดูได้แค่นี้
ขอพรนะขอพรกัน
จะมีพญานาคขึ้นมาเฝ้าบ่ค่อยมีหมอหมอบ่ค่อยมีหมอนายเสกนายหยังบ่ค่อยมากล้าเสกพญานาคขึ้นมา
ข้างล่างนี่
ครับพญานาค
ก็เป็นทางลงไปรูพญานาค
นี่เป็นทางลงไป
รูพญานาค
ถ้าเข้าถ้าเข้าไปรูนั้นก็จะออกมารูนี้ได้ครับ
อืม
ลงไปโน่นก็ออกมานี่ได้เนี่ย
ดูความระยิบระยับของเขา
ลงมาขึ้นรูนี้ได้นะหนูถ้าหนูลงไปเมื่อกี้เนี่ย
ลืมเอาเชือกมา
เนี่ยมาขึ้นรูเนี้ย